สำนักข่าววันนิวส์เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ข่าวเที่ยงช่องวันนะครับ วันนี้ 30 กันยายน 2568 อยู่กับคุณแจ็คศรีสุพางค์ผมโจรชุนครับ
ค่ะวันนี้เจอกันสิ้นเดือนแล้วนะคะแล้วก็จะเป็นวันทำงานวันสุดท้ายสำหรับข้าราชการหลายๆท่านส่งกำลังใจให้นะคะแล้วก็วันนี้เราสดพร้อมกันทุกแพลตฟอร์มด้วยค่ะคุณผู้ชมคอมเมนต์แสดงความเห็นข่าวต่างๆเข้ามาได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางแอป
ครับ
oneD Facebook และ YouTube ข่าวช่องวันด้วยนะคะและที่ต้องส่งกำลังใจเช่นเดียวกันก็คือสถานการณ์น้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากหลายพื้นที่เลยนะคะที่เจออิทธิพลจากพายุบัวลอยโดยเฉพาะทางภาคเหนือนี่ค่ะบัวลอยแผลงฤทธิ์นะคะน้ำท่วมคนเสียชีวิตแล้วก็มี
ครับ